สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง นุ้ยสุจิราเผยโมเมนต์น่ารักน้องรดา ล่าสุดสาวนุ้ยได้ออกมาเผยคลิปความน่ารักของลูกสาว เมื่อเห็นคุณแม่นอนหลับอยู่ข้างๆ โดยหยิบผ้าห่มที่ตัวเองห่มอยู่มาห่มให้คุณแม่แทน พร้อมทั้งยังเดินไปปิดไฟในห้อง เดินไปปิดผ้าม่าน เพื่อไม่ให้แสงสว่างส่องเข้ามาภายในห้อง เพื่อให้คุณแม่ได้นอนหลับสบาย โดยสาวนุ้ยนั้นยังได้ลงแคปชั่นสุดประทับใจในการกระทำของลูกสาวด้วยว่า ไม่มีคำบรรยายค่ะ ไม่มีคำไหนที่ดีพอที่จะแทนความรู้สึกได้เลยค่ะ คือวันนั้นนุ้ยปวดหัวมากเลย มานอนเฝ้าลูกหลังจากลูกเรียนออนไลน์เสร็จ ก็ขอดูการ์ตูนกะว่ามาพัก สิบห้า นาทีไม่คิดเลยว่าเด็กน้อยวัยห้าขวบจะทำสิ่งนี้ให้แม่ โดยที่แม่ไม่เคยบอกไม่เคยสอน แฮชแท็ก ปลื้มที่สุด แฮชแท็ก นางฟ้าของแม่ หลังจากที่เพื่อนๆในวงการบันเทิงได้เห็นคลิปความอบอุ่นของลูกสาว ก็ทำเอาหลายคนต่างปลื้มใจแทนสาวนุ้ยเลยว่าน้ำตาไหลเลย ทำไมน่ารักจังลูก